10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับไซตามะพระเอกของวันพันแมนบุรุษหมัดเดียวจอดจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับเริ่มต้นที่เรื่องที่ 1 ผ้าคลุมของไซตามะเกือบถูกเปลี่ยนจากสีขาวกลายเป็นสีแดงหลายคนคงคุ้นชินกับไซตามะหนุ่มเสื้อเหลืองผ้าคลุมสีขาวแต่รู้หรือไม่แหละครับว่าอาจารย์ยูสุเกะมุราตะคนที่วาดวันพันแมนนะครับเวอร์ชั่นที่สวยๆให้พวกเราได้รับชมกันโดยอาจารย์แกตัดสินใจที่ต้องการให้ผ้าคลุมของไซตามะเป็นสีแดงมากกว่าสีขาวเนื่องจากว่าต้องการให้มีความคล้ายคลึงกับตัวละครอย่าง super แมนเนื่องจากว่าพลังของไซตามะหลายๆอย่างนะครับมีความสามารถและก็มีความคล้ายคลึงกับ super แมนมากๆเลยแต่จนแล้วจนรอดนะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนอีกหนึ่งครั้งโดยการที่ว่าไม่เอาและผ้าคลุมสีแดงนะครับโดยทำการปรับเปลี่ยนนะครับให้ไซตามะใช้ผ้าคลุมสีขาวเหมือนที่พวกเราได้เห็นจนถึงทุกวันนี้มาต่อที่เรื่องที่ 2 ไซตามะนับได้ว่าเป็นบุคคลที่ทำให้เกิดสมาคมฮีโร่ขึ้นมาหากหลายคนยังจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อนนะครับตอนที่ว่าไซตามะยังมีผมและก็เขาเนี่ยยังไม่ได้เป็นฮีโร่ในวันที่เขาตัดสินใจว่าเขาอยากจะเป็นฮีโร่เนื่องจากว่าเขานะครับได้ช่วยเด็กคนหนึ่งซึ่งไอเด็กคนนั้นมีคางเป็นตูดซึ่งเด็กคนนั้นนะครับเคยเกือบโดนนะครับวายร้ายนะครับก้ามปูเนี่ยเกือบขุดทองมาแล้วแต่ว่าก็ได้รับความช่วยเหลือจากไซตามะและก็ดูเหมือนว่าเด็กคนนั้นนะฮะจะเป็นลูกคนใหญ่คนโตนะครับก็คือเป็นหลานชายของคนหนึ่งนะครับที่รวยมากๆเลยและทำการบริจาคนะครับและทำให้นะครับก็เป็นการทำจุดเริ่มต้นของการมีสมาคมฮีโร่เกิดขึ้นและมาต่อที่เรื่องที่ 3ทำไมถึงต้องชื่อไซตามะสำหรับคำว่าไซตามะผมเชื่อว่าใครหลายคนนะครับน่าจะคุ้นเคยกับคำคำนี้ดีเพราะว่ามันเป็นชื่อจังหวัดในประเทศญี่ปุ่นซึ่งอาจารย์วันผู้ที่เป็นต้นแบบในการวาดวันพันแมนคนแรกเลยนะครับเคยอาศัยอยู่ที่เมืองไซตามะมาก่อนจึงนำชื่อของไซตามะนะครับมาใส่ในตัวละครตัวนี้และก็นะครับบ้านเมืองต่างๆนะครับที่ไซตามะอยู่นะครับจะมีความคล้ายคลึงนะครับคือง่ายแหละก๊อปมาเลยล่ะจะสังเกตได้ง่ายเลยเลยครับผังบ้านเมืองต่างๆจะมีความคล้ายคลึงนะครับกับจังหวัดไซตามะมากๆและมาต่อที่เรื่องที่ 4 ความลับความแข็งแกร่งของไซตามะที่เขาบอกใครใครก็ไม่เคยจะเชื่อเขาเลยสำหรับไซตามะนะครับก่อนที่เขาจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เขาต้องผ่านการฝึกฝนมาก่อนแต่ว่าการฝึกฝนของเขาบอกใครใครก็ไม่เคยเชื่อเขาเลยแหละครับว่าเขาฝึกแบบนี้จริงๆโดยการที่เขาพยายามจะกินกล้วยเป็นอาหารเช้าทุกวันไม่เปิดแอร์ในหน้าร้อนแล้วก็ไม่เปิดฮีเตอร์ในหน้าหนาวนะครับเพื่อฝึกจิตใจให้มันมั่นคงแล้วก็ซิทอัพ100 ครั้งวิดพื้น100 ครั้งลุกนั่ง100 ครั้งแล้วก็วิ่ง10 กิโลทุกวันเป็นเวลา3 ปีด้วยกันนะครับจึงทำให้เขามีพลังที่เหนือมนุษย์ขนาดนี้แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยการที่เขานะครับสูญเสียผมของเขาไปจนหมดแต่เมื่อเขาบอกความลับเทคนิคอันนี้นะครับให้กับลูกศิษย์ของเขาอย่างจีนอสแต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อเลยหรือแม้แต่สัตว์ประหลาดนะครับก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่านี่ก็คือเทคนิคการฝึกฝนนะครับจนทำให้ไซตามะแข็งแกร่งแบบนี้ได้จริงๆและมาต่อที่เรื่องที่ 5 ไซตามะเคยไป crossover กับการ์ตูนชื่อดังอย่างดราก้อนบอลมาแล้วถ้าพูดถึงการ์ตูนเรื่องไหนนะครับที่มีความเวอร์วังอลังการเกี่ยวกับความสามารถซะเหลือเกินดราก้อนบอลนะครับก็น่าจะเป็นการ์ตูนที่อยู่ใน list นั้นนะครับเพราะว่าบางคนก็มักจะเอาตัวละครอย่างไซตามะไปเปรียบเทียบกับซุนโกคูอยู่เสมอ จึงทำให้นะครับมีการ crossover กันระหว่าง2การ์ตูนนี้โดยการที่เอาตัวละครอย่างไซตามะนะครับมารวมนะครับกับตัวละครในเรื่องดราก้อนบอลโดยเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับเป็นการรวมตัวกันนะครับของ2เรื่องนี้ที่อยู่ดีๆไซตามะโผล่มาอยู่ในโลกของดราก้อนบอลและก็ต้องมาปะทะกับเบจิต้าและไซตามะก็มาเข้าร่วมในศึกชิงเจ้ายุทธภพอีกด้วยนะครับแถมยังมีการปรากฏตัวละครอย่างคูลเลอร์พี่ชายของฟรีเซอร์นะครับก็เป็นการรวมตัวของ2ตัวละครนะครับเอาแบบฮาๆนะครับให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันแบบสนุกเลยมาต่อที่เรื่องที่ 6 ความสามารถของไซตามะมันเหนือกว่าฮีโร่คลาส S ระดับต้นๆในเรื่องนี้เสียอีกแน่นอนแหละครับว่าทุกคนทราบกันดีว่าไซตามะมันแข็งแกร่งเพียงใดแต่หากจะไปเปรียบเทียบนะครับกับตัวละครในเรื่องนี้เขาเนี่ยเหนือกว่ามากๆเลยอย่างในเรื่องนะครับมันจะมีภัยพิบัติหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นหมาป่าเสืออสูรปีศาจมังกรแล้วก็พระเจ้านะครับซึ่งระดับมังกรไซตามะนะครับสามารถจัดการได้แบบสบายๆคนเดียวเลยแต่ก็มีข้อมูลเปิดเผยมาแหละครับว่าหากมีภัยพิบัตินะครับระดับมังกรก็คือสามารถทำลายล้างเมืองทั้งเมืองได้จะต้องใช้ฮีโร่คลาส S นะครับต้องลุมหลายคนเลยหรือถ้าจะสู้แบบเดี่ยวๆคงต้องใช้ฮีโร่คลาส S ระดับต้นๆนะครับในการปะทะแต่ว่าไซตามะของเรานะครับสามารถจัดการเหล่าวายร้ายพวกนี้นะฮะได้อย่างสบายๆเลยทั้งที่เขานะครับยังไม่ได้ถึงระดับ S เลยด้วยซ้ำมาต่อที่เรื่องที่ 7 ความเร็วของไซตามะที่เรียกได้ว่าเหนือกว่ามนุษย์ไปหลายแสนเท่าเลยล่ะหากใครจำกันได้นะครับตัวโบรอสเคยเตะไซตามะขึ้นไปบนดวงจันทร์ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าระยะทางมันไกลมากๆซึ่งพี่ไซตามะของเรานะครับพี่แกก็โชว์ความเหนือมนุษย์อีกครั้งหนึ่งโดยการที่พี่แกสามารถพุ่งกลับมาที่โลกได้อีกหนึ่งครั้งซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามนุษย์ปกติทำไม่ได้แน่นอนนะครับหรือบางทีแล้วยานบางลำนะครับยังไม่สามารถทำได้เลยแต่หากมาคำนวณแล้วนะครับว่าถ้ามนุษย์ของเราเนี่ยใช้ความเร็วเท่าไหนในการที่จะสามารถพุ่งกลับมานะครับจากดวงจันทร์มาที่โลกได้อีกหนึ่งครั้งนะครับจะต้องใช้ความเร็วถึง 2,600 กิโลเมตรต่อวินาทีคือไซตามะมันไม่ใช่มนุษย์แล้วที่จะสามารถทำอะไรแบบนั้นได้จริงๆมาต่อที่เรื่องที่ 8 ทำไมตัวละครอย่างไซตามะมันดูเหยซะเหลือเกินหลายคนคงเกิดข้อสงสัยแหละครับว่าทำไมตัวละครอย่างไซตามะถึงออกแบบมาได้เหยขนาดนี้ทั้งที่นะครับตัวละครตัวนี้มีความเท่มากๆเลยหากพวกเรานะครับดูจากพลังและความสามารถของเขาแต่ผู้เขียนนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วครับว่าในโลกใบนี้นะครับมีฮีโร่มากมายเลยซึ่งจะเท่มากๆเลยนะครับจึงทำให้อาจารย์แกออกแบบตัวละครอย่างไซตามะมาให้ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรที่สุดแต่เขายังสามารถเป็นฮีโร่ได้ซึ่งตัวละครตัวนั้นนะครับก็คือไซตามะและเราสังเกตดีๆนะครับตัวละครรอบตัวของเขานะครับที่เป็นฮีโร่คนอื่นจะออกแบบมาแบบเท่มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นโซนิกนะครับเห็นมาเท่มากๆเลยนะครับก็คือตัวละครพวกเนี้ยมันออกแบบมาเท่นะครับเพื่อต้องการให้เห็นแหละครับว่าเห็นไหมไอ้พวกนี้มันเท่กว่าไซตามะมากเลยแต่ความสามารถของมันนะครับดันไม่ได้เหนือกว่าไซตามะเลยด้วยซ้ำมาต่อที่เรื่องที่ 9 ลำดับ rank ของไซตามะแน่นอนแหละครับว่าในโลกของฮีโร่นะครับมันจะมีระดับ rank นะครับโดยต่ำสุดก็คือ C อันดับสูงสุดก็คือ S นะครับซึ่งไซตามะเขาอยู่ในระดับ C นะครับในช่วงซีซั่นแรกของอนิเมะและพอซีซั่น2นะครับไซตามะได้ขยับขึ้นมาเป็นในระดับ B และถ้าหากใครนะครับติดตามในมังงะเขานะครับสามารถก้าวขึ้นไปในระดับ A ได้แล้วทั้งที่จริงแล้วนะครับความสามารถของไซตามะนั้นมันเหนือไปกว่าระดับ S เสียอีก ซึ่งตรงนี้นะครับเหมือนเป็นแก๊กนะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกลุ้นไปกับตัวไซตามะนะครับว่าเมื่อไหร่เนาะทุกคนนะครับจะเห็นความสามารถของพี่แกทั้งที่พี่แกนะครับมีความสามารถระดับสูงถึงขนาดนี้มาต่อที่เรื่องที่ 10 เรื่องสุดท้ายการ์ตูนอย่างวันพันแมนมีทั้งหมด 3 เวอร์ชันด้วยกันโดยวันพันแมนเวอร์ชันอนิเมะก็เปิดตัวครั้งแรกในปี 2015 ซึ่งหลังจากเปิดตัวมาเป็นเวอร์ชันอนิเมะนะฮะการ์ตูนเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าโด่งดังซะเหลือเกินนะครับจนเป็นมีมหลายๆอย่างนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนนะครับพูดกันเกี่ยวกับตัวละครอย่างไซตามะแต่คุณรู้หรือไม่แหละครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้จริงๆแล้วมันมีทั้งหมด 3 เวอร์ชันด้วยกันจึงทำให้นะครับบางคนก็เลยสับสนนะครับว่าควรจะยึดเรื่องราวตรงไหนดีแล้วก็เรื่องราวตรงไหนนะครับควรจะรับชมกันบ้างงั้นผมจะเล่าถึงจุดเริ่มต้นก่อนแล้วกันว่าทำไมนะครับมันถึงมี 3 เวอร์ชันหากเรานะครับลองย้อนกลับไปเมื่อปี 2009 นะครับสมัยที่อาจารย์วันผู้ที่เป็นนักเขียนวันพันแมนต้นฉบับคนแรกเลยนะครับลงมือวาดด้วยตัวเองในเว็บนะครับเมื่อปี 2009 ในตอนนั้น ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าด้วยเนื้อเรื่องเอ่ยนะครับแล้วก็ character นะครับมันเป็นอะไรที่เป็นจุดเด่นมากๆเลย จึงทำให้นะครับผู้อ่านหลายคนนะครับก็ติดตามนะครับอาจารย์วันตั้งแต่ตอนนั้น แต่เนื่องจากว่านะฮะลายเส้นของวันพันแมนในตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้ดีนะครับเหมือนทุกวันนี้ หลังจากนั้นนะครับก็มีคนก็เลยบอกว่าติดต่ออาจารย์แกมาเยอะแยะมากมายเลยจนวันหนึ่งนะครับสำหรับอาจารย์ยูสุเกะมูราตะนะครับโดยอาจารย์ผู้นี้นะครับก็คือนักเขียนการ์ตูนที่ชื่อดังมากๆนะครับแล้วก็ชอบนะครับในการ์ตูนเรื่องวันพันแมนมากๆเลย จึงทำการติดต่ออาจารย์วันนะครับเพื่อทำการฟอร์มทีมขึ้นมา และเขานะครับจะทำการช่วยในการวาดวันพันแมนขึ้นมาใหม่ ให้มันสวยงามนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้นะครับสำนักพิมพ์ชื่อดังด้วยนะครับอย่างจำซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทำให้นะครับตัวละครหลายตัวเลยนะครับในวันพันแมนเนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้น ความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับจึงทำให้นะครับก็เลยเกิดวันพันแมนเวอร์ชั่นที่ 2 มานะครับซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยจะได้รับความนิยมสูงมากๆด้วย และวันเวลาผ่านไปนะครับจนวันพันแมนเวอร์ชันที่2เนี่ยก็คือมันโด่งดังมากๆเลย แต่ด้วยความต้องการของตลาดนะครับอาจารย์มุราตะนะครับที่มาช่วยอาจารย์วันในตอนแรกนะครับก็เลยแบบว่างั้นทำเพิ่มละกัน โดยการนำไปปรับบทพูดต่างๆ เพิ่มฉากบางฉากที่ไม่มีนะครับจนทำให้เกิดเวอร์ชันที่ 3 ขึ้นมา และเวอร์ชันที่ 3 นี้ก็คือแบบต้นฉบับของอาจารย์วันในเว็บการ์ตูนนะครับแบบปรับปรุงร่วมกับอาจารย์วันกับอาจารย์มุราตะนะครับแล้วก็ทำการลงตีพิมพ์นั่นเองนะครับให้พวกเราได้รับชมกัน จึงทำให้การ์ตูนอย่างวันพันแมนนะฮะก็เลยมีแบบ 3 เวอร์ชันนะครับให้พวกเราเนี่ยได้เสพกันนะครับใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่ละกันในการไปรับชมนะครับจึงทำให้นะครับหากใครเนี่ยมาพูดเนื้อเรื่องวันพันแมนที่ไม่เหมือนกับเราเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปว่าเขานะครับว่าเขาไปดูวันพันแมนเซินเจิ้นมาหรือเปล่า เพราะว่ามันมีทั้ง 3 เวอร์ชันนะครับการที่จะบอกเนื้อเรื่องนะครับที่มันแตกต่างกันไปเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับไซตามะ ซึ่งบางเรื่องคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นอันว่าลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าคุณรู้มาแล้วกี่เรื่องด้วยกัน และแน่นอนแหละครับว่าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ และอยากจะให้ทำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นประวัติตัวละครเอ่ยนะครับหรือว่าเรื่องต่างๆนะครับเกี่ยวกับวันพันแมน ก็เป็นไอเดียแล้วกันนะครับลองนำเสนอมาอยากจะรับชมอะไรนะครับผมจะทำให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนและหากใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมละกันกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากคุณไม่กดกระดิ่งแล้วก็มันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ